ดีใจค่ะ แล้วก็จะร่วมโครงการนี้แน่นอน ก็คือทุกคนเลยรองานนี้
ในเมื่อได้รับสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็น่าจะเข้าอะค่ะ มีโอกาสทุกคนมีโอกาสในเมื่อมีสิทธิ์และมีโอกาสทุกคนก็น่าจะรับสิทธิ์ตรงนี้อะค่ะเพราะหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเงินตรงนี้หลายๆคนเหมือนกันค่ะ
ก็คนก็ตั้งความหวังไว้เยอะเหมือนกันนะ10,000นี่ดีใจล่วงหน้ากันไว้ ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ได้ยินวันแรกแล้วก็ดีใจตั้งไว้แล้วว่า ถ้าได้เร็วก็ดี สำหรับแม่ค้าคนหาเช้ากินค่ำก็เยอะ10,000นี่ก็ หมายความว่าเยอะนะ ให้ลูกให้หลานให้เด็กไปโรงเรียนอะไรก็ช่วยได้อยู่เยอะอยู่
ก็จะได้ลงทุนส่วนที่เรายัง ต้องใช้อยู่ค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของแต่ละคนได้เยอะ
มาซื้อของใช้ในครัวเรือนก็ได้หลายอย่างได้แบ่งเบาค่าใช้จ่ายประจำวันเราได้
น่าจะใช้จ่ายเกี่ยวกับ ซื้อของใช้ภายในบ้าน เนี่ยซื้อของเก็บตุนไว้ได้แบบเนี้ย
เอามาทำเป็นทุนค้าขายแล้วก็ ใช้จ่ายในบ้านครัวเรือน
เงิน1 บาทที่เราได้มาเนี่ยคือ ลูกค้าจะได้มีเงินมาซื้อของบริโภคเยอะๆเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจแย่ถ้าว่าได้เงินส่วนนี้มาคือประชาชนเนี้ย happy ได้เลยค่ะ
ก็ยังก็นั่นนะว่ารัฐบาลเข้ามาช่วยตอนนี้ก็ขอบคุณเขานะที่เขามาช่วยได้ทันเวลา
ขอบคุณรัฐบาลที่มีนโยบายดีๆให้กับประชาชนค่ะ
คุณรัฐบาลที่มองเห็นความสำคัญตรงนี้ของประชาชนนะคะความเป็นความเดือดร้อนของบางประชาชนอาจจะเป็น เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีเงินเดือนสูงๆแต่ว่าคนที่มีเงินเดือนน้อยๆก็มีความสำคัญมากค่ะ
ขอบคุณท่านเศรษฐานายกรัฐมนตรีที่ให้โอกาสประชาชนทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ